สวัสดีค่ะ ท่านผู้สนใจวิชาการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชานี้เป็นการนำเอาผลงานวิจัยมาเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์ในวงกว้าง งานวิจัยนี้เป็นการบูรณาการความรู้หลายสาขาวิชา เพราะการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์มีหลายมิติที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ผู้เรียนจะได้พบกับนักวิชาการและนักวิจัยของจุฬาจากหลายคณะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาด้วยตัวเอง โครงการวิจัยนี้สนับสนุนโดย โครงการสร้างเสริมพลังจุฬากองทุนศตวรรษที่ 2 และประสานงานโดยสถาบันเอเชียศึกษา วิชานี้พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตที่จะมาถึงที่มุ่งสู่การสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็จะหนักถึงความไม่แน่นอนของการท่องเที่ยวกระแสหลัก หากการท่องเที่ยวจำเป็นต้องปรับตัว วิชานี้ก็จะนำไปสู่การแสวงหาและทำความเข้าใจกับรูปแบบการท่องเที่ยวที่หลากหลายออกไป วิชานี้จะเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เราอาจมองข้ามไป โดยมุ่งหวังว่าผู้เรียนจะตระหนักถึงมิติใหม่ของการท่องเที่ยวที่ขยายขอบเขตออกไป และสามารถเชื่อมโยงองค์ประกอบต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว เพื่อทำให้การท่องเที่ยวนั้นยึดโยงอยู่กับวัฒนธรรม และมีความยั่งยืนรับมือกับวิกฤตได้ดีขึ้น เราจะพาท่านไปรู้จักกับลักษณะสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และกระบวนการพัฒนาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เก็บเกี่ยวบทเรียน จากการลงไปศึกษาและทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นของจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง อันได้แก่ น่าน ระนอง ประจวบ และกระบี่ การบรรยายแบ่งออกเป็น 8 ตอน ตั้งแต่การทำความรู้จักการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ การสำรวจประสบการณ์ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ การค้นหาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการออกแบบกิจกรรมและผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มคุณค่า การยกตัวอย่างผู้ประกอบการ การท่องเที่ยวในพื้นที่วิจัย การทำความเข้าใจรู้จักกับระบบการจัดข้อมูลเพื่อการใช้ประโยชน์ในการวางแผนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิชานี้ปิดท้ายด้วยหัวข้อที่ชวนคิดว่าการท่องเที่ยวจะมีส่วนเปลี่ยนโลกได้อย่างไร เนื่องจากการพัฒนาการท่องเที่ยวแนวใหม่ เช่นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นี้ เป็นความรับผิดชอบและภารกิจของทั้งนักท่องเที่ยวและผู้จัดการท่องเที่ยว วิชานี้จึงเหมาะกับทุกคนตั้งแต่นักท่องเที่ยวเอง ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ธุรกิจด้านบริการ ผู้บริหารงานในท้องถิ่น รวมไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณาจารย์ในวิชานี้หวังว่าท่านจะได้เรียนรู้มิติใหม่ๆของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกับเรา ขอเชิญเข้าสู่วิชาการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ได้แล้วค่ะ